สันติ เป็นหนุ่มประเทศลาวส์นะคะ อาจจะพูดไทยชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ให้อภัยน้องด้วย
ก่อนที่จะไปฟังเคล็ดลับและเทคนิคดีๆ จากครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี.com นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และสำหรับท่านที่ดูผ่านช่อง YouTube นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งสั่นด้วยค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับและเทคนิคดีๆ และเป็นกำลังใจให้กับครูได้ผลิตคลิปดีๆ ให้ความรู้กับผู้ที่รักเสียงเพลงทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล
แป๊บหนึ่งครับครู สวัสดีครับ
ตบมือต้อนรับสันติโอ้ยอย่าหนุ่มประเทศลาวนะเนี่ยหนุ่มลาวหน้าตลอว่าวันนี้ แสดงความยินดีด้วยที่เป็นผู้โชคดีได้เรียนฟรีกับครู เพราะจริงๆแล้วสันติคือลูกศิษย์เก่าที่เรียนคอร์สออนไลน์กับครูอยู่แล้ว ผ่าน Facebook เนาะ ผ่านกลุ่มที่ Facebook แนะนำตัวหน่อย
ครับ สวัสดีครับชื่อสันติจากสปปลาวครับ
เอ้ยสาวๆกรี๊ด
เป็นศิษย์เก่า เป็นศิษย์เก่าครูจ๊ะเอ๋ ครู
อายุ
อายุ18ครับครู
โอ้18สันตินี่ไปเพิ่งไปออดิชั่นมาเนาะรายการ
ครับเป๊ปซี่เป๊ปซี่ครับ
เป๊ปซี่เขาก็ทำเหรอที่ลาว
แต่ ทำครับครู
แล้วที่ลาวมี The Voice ไหม
ไม่มีแต่ไทย
ยังไม่มี ใช่ไหมไมค์ทองคำมีไหม
ไม่น่ามีครับครู
ยังไม่ไปอ๋อยังไม่ไปที่นั่น
ใช่
วันนี้ จะร้องเพลงอะไรอ่ะ
เอาจะลองเอาเพลง ที่เคยไปออดิชั่นนะ
วันนั้นที่ไปร้องเพลงลาวใช่ไหม
ใช่เพลงลาวลองไหม
ที่ส่งลิงก์มาให้ครูฟังอ่ะเนาะ
เออเอาเพลงก็ได้
ฮะเพลงอะไร
จากนี้ไปจนนิรันดร์โตที่สันติเคยส่งให้ครู
ฉัน ไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตดีเช่นไรใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเคโอเคอ่ะ
ใช่
พร้อมยัง
เดี๋ยวเอาท่อน ชอบครับ ต่อไปนี้สัญญา เธอเกิดอะไร กับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ที่อยู่จนวันตาย
โอเค <laughs> ร้องเพลงภาษาไทยแล้วรู้สึก ออกเสียงยากไหม
บางครั้งรอตัวรอ
เนาะ
ตัวรอ
รอเรือลอลิงใช่ไหม
ใช่กำลังหัดกำลังหัด
คำควบกล้ำ
กำลังหัด ใช่กำลังหัดคำควบกล้ำที่ครูเคยบอก
เพราะว่า ปกติชีวิตประจำวันสันติจะพูดภาษาลาวถูกไหมพูดภาษาลาวสบายดีมื้อนี้กินข้าวกับปลาทอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสำเนียงเป็นแบบนี้ถูกไหม
ใช่ สบายดีมื้อนี้กินข้าวกับปลาทอด
สบายดีมื้อนี้กินข้าวน้ำปลาทอด
ใช่
อ้าวสำเนียงเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ได้พูดไทยทุกวัน เนาะมันก็เลยยากในการที่เราจะบิดสำเนียงให้คำมันชัดเป็นไทย
ใช่
แบบไทยไทยแบบคนไทยเชื่อน่ะก็เลยยังบิดสำเนียงยากดังนั้นสิ่งที่สันติจะต้องโฟกัสต่อไปจากนี้คือ
ใช่
เอาเนื้อเพลง เนี้ย ตราบนี้ไปจนนิรันดร์เนี่ย อ่านเป็นภาษาไทยทุกวันก็คือพอถึงอย่างเช่นคำว่า ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเธอเคียงข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันเนี่ยสันติต้องอ่าน ร้อยแก้ว ร้อยแก้วหมายความว่าอ่านอย่างนี้ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้ตามจังหวะ ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเธอเคียงข้างกายเห็นไหมคะต้องให้คำชัด ชัด แบบ คนไทยให้ได้ เรียนแบบสำเนียงของคนไทยให้ได้
อ๋อ
ด้วยการอ่านก่อน เมื่อเราอ่านชัดเราถึงจะร้องเพลงภาษาไทยได้ชัดเพิ่มขึ้น คำที่ตอนนี้ยังไม่ถึงโน้ต ไม่ถึงโน้ตนะไม่แตะโน้ตนะคือคำว่าเกิดท่อนหัวที่สันติร้องมา
จะเกิดอะไรกับ
คำว่าเกิดจะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่มันต้องขึ้นไปแล้ว คนคนนี้จะยังไม่หายไปหายไปเพี้ยนจดมีกระดาษไหม
อืม
จด
โอเค
คำว่าเกิด คำว่าหายไปฉันไม่เคยรับ ไม่ถึงโน้ตไม่เคยรู้รู้กับรับ เล่นเสียงโน้ตเดียวกัน ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้รับรู้เสียงเท่ากัน คำว่ารับ
อืม
และคำว่ารู้เสียงเท่ากันเป็นโน้ตตัวเดียวกัน เป็นโน้ตตัวเดียวกัน
ครับ
ฉะนั้นสันติสองคำนี้ยังไม่ถึงโน้ตถ้าถึงต้องถึงด้วยกันทั้งสองตัวเลย
ลองใหม่
ถึงทั้งรับถึงทั้งรู้เลยและคำว่าอยู่ ฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเธอเคียงข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ ต้องร้องอยู่ ดูรูปปากเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉันไม่เคยรักต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ จะอยู่ตรงนั้นวันตายคำว่าอยู่กับคำว่าตายเพี้ยนอยู่ เกิด
อ่า
หายไป รับและรู้อยู่แล้วก็ตายไม่ถึงโน้ต6คำ
อ่าครับ เพี้ยนหกคำ
เพี้ยนเพราะมันจะต้องถึงโน้ตแต่มันไม่ถึงมันถูกบิดโน้ตตั้งแต่พอจะเข้าท่อนฮุกสันติจะต้องขึ้นเสียงสูงมากกว่านั้นแต่สันติ ทำเสียงให้มันหล่นลง
อืม
ท่อนฮุกเนี่ยมันจะต้องร้องให้พีคขึ้นละแต่สันติ ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่ยอมขึ้นอ่ะพอไม่ยอมขึ้นปุ๊บ มันก็ผิดโน้ตผิดคีย์อ่านเป็นภาษาไทยก่อนอันดับแรกเพื่อเราจะได้ร้องภาษาไทยชัด
เออ
สองคือกลับไปฟังเพลงนี้21รอบ อุดเลยอุดหูเลย หลับตาฟัง
อืมครับ
หลับตาฟังใช้แค่หู ใช้แค่หูคือการได้ยินของเราเนี่ย ใช้แค่หูเท่านั้นโฟกัสเลยโฟกัสลงไปเลย ทุกๆคำที่เราได้ยินเนี่ยแม้กระทั่งเสียงลมหายใจเขาเนี่ยเก็บให้หมด และอย่างที่ครูเคยบอกก็คือทำทีละอย่างตอนนี้วางกีตาร์ไปก่อนนึกออกป่ะสันติชอบเล่นกีตาร์ไปด้วยไง
ใช่
วางกีตาร์ก่อน วางกีตาร์ก่อน ร้องให้แม่นก่อนโฟกัสที่เนื้อเพลงกับการแกะเพลงตั้งใจฟัง โฟกัสเรื่องการร้องให้มันดีก่อนแล้วไปดีดกีตาร์ทีหลังได้ ทำทีละอย่างมีเรื่องไหนที่สงสัยอยากถามอีกไหม
เรื่องลูกคอ Vibrato กำลังอยากเรียนกำลังหัดใส่ลูกคอ
แล้วลองให้คุณพ่อลองกดพิณเปียโนให้หรือยัง
เคยทำกับกีตาร์แล้วแบบทำตัวโร แบบนี้ใช่ไหมครู
พลังต้องเยอะจากการหายใจก่อน สันติจะต้องดูดลมหายใจเข้าไปให้ถูกต้องก่อนเก็บเข้าไปในปอดก่อนนะ Vibrato เนี่ยคือเสียงสั่นถูกไหม เสียงสั่นแล้วคอของเรามันจะมีความสะเทือน ลูกกระเดือกของเราอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครู Vibrato กับลูกคอเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม
Vibrato คือเสียงสั่น
ถ้าลูกคอเขาหัดยังไงครับครู Vibrato เราคิดว่าบางครั้งก็ยากเกินไปลูกคอก็ พอหัดได้
ลูกคอเคยได้ยินคำว่าเอื้อนไหม
เคยครับ
อ่ะสมมุติคำว่าเธออย่างเดียว คำว่าเธอเธอคำเดียว
เธอ
ถ้า Vibrato มันจะเป็นแบบนี้เธอ
อ๋อ
ไม่มีอย่างอื่นมาปนเลยนะแค่ทำให้มันเขย่าไปจนสุดทาง นึกออกไหมแต่ถ้าเป็นลูกคอมันจะเป็นเนี่ยเธอ เธอเนี่ยแต่ไปละเธอ เธอ
อืม
นี่คือลูกคอ เออแล้วถ้าจะให้มันไปไกลกว่านั้นเธอ อันนั้นก็จะไปแบบ พีคขึ้นไปอีกเราจะเปิดโพรงกะโหลกแล้วถ้าเป็นระดับนั้นเห็นไหมแค่คำว่าเธอคำเดียวนะ
อ๋อ
get แล้วเนาะว่าประเภทของมันแตกต่างกันเนาะ
ในเพลงสตริงส่วนมากในเพลงสตริงเขาไม่ใช่เยอะใช่ไหมครู ส่วนมากในเพลง
พิกสติงทำไมนะ
เหมือนว่าซ้ำคือเราซ้ำคือเรา
ช้ำคือเราเออทำไม
ลูกคอเขาใช้เหมือนลูกเอื้อนใช่ไหมครู ลูก
เออช้ำคือเราแค่เอื้อนค่ะ
อืมเดอะทอย
แต่ลูกคอจะใช้
เดอะทอย
หนักๆก็คือเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำ
อืม
เออแต่ถ้าเป็นเพลงสตริงเขาแค่เอื้อนค่ะ กับ เพลงฝรั่งเพลงฝรั่งจะเป็น Vibrato ผสม
โอ้
ลูกคอ
ครู
แต่เอื้อนไม่เหมือนลูกทุ่งแต่มีลูกคอ Vibrato บวกลูกคอ
ครูครับ
ฮะ
สันติเห็นครูร้องเพลง Have I Told You Lately
อืม
เพลงนั้นใช้ Vibrato หรือลูกคอครับ There's a love ตอนที่ร้องอ่ะ There's a love that
There's a love that divine
เอออย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
and it's yours and it's mine like the sun. And at the end of the day we should give thanks and play to the one, to the one. Have I told เป็นการใช้ Vibrato ผสมการเอื้อนเบาๆ
อืม Vibrato กับเพื่อนมอ
เอื้อนเบาๆแต่ยังไม่ถึงกับลูกคอคือลูกคอนี่จะเป็นอะไรที่มัน advance กว่าการเอื้อน มันจะ เยอะกว่านึกออกไหมเนี่ย คลื่นของเสียงเนี่ยหรือการไต่โน้ตเนี่ยมันจะเยอะกว่า อย่างเช่นครูยกตัวอย่างหมอลำที่แบบว่าอ๋อโอ้ตอนแรกมี vibrato อ๋อสั่นเป็นการสั่น vibrato คือการสั่นโอ้โอ้ แต่ลูกคอมาจากไอโฮโอยโฮโอยเนี่ยลูกคอ โอ้
อืม
ละนอ โอ้ย เนี่ยอันเนี้ย Vibrato ผสมลูกคอ แต่ Have I Told เป็นแค่ Vibrato กับเอื้อนค่ะ
อ๋อ ครูถ้าจะฝึก
เพลง
ได้ก๊อปปี้เหมือนเขานี่ต้องแกะทีละโน้ตแล้วดูลูกคออยากแกะให้ได้เหมือนเขา วิธีแกะลูกคอเขาแกะเป็นโน้ตยังไงแบบ เห็นครูสอนในคลิปลูกทุ่งทำอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมครูลองทีละโน้ต
เพลงพูดถึงเพลงอะไรอ่ะเพลงลูกทุ่งเหรอ
Have เพลง Have I Told You Lately
Have I Told You Lately
ใช่
ของ Rod Stewart นะ
ใช่
ถ้าแกต้อง โฟกัส ทีละประโยคไม่ใช่ทีละท่อน
อ๋อ
ตั้งแต่ขึ้นมาเลย ติงติงติง ตีดีดิงติงตีดิง Have I told you lately that I love you แค่สำเนียงเห็นไหมคะครูจะร้องช้าๆ
อ๋อ ได้ อื ม
Have I told you there's no one is above you You fill my life with gladness Take away all my sadness It's my troubles that what to do รูปปากเห็นไหมเนี่ยใช้รูปปากอยู่นะกำลังทุกๆเม็ดครูกำลังสาธิตให้ดู
อืม
For the morning sun it all this glory Greets the day with harm and comfort too. You fill my life with laughter and somehow you make it better. Is my trouble that's what to do.
อืม
There's a lot that we wife and the joy that is mine. Let the sun, mine, let the sun. And at the end of the day มีลูกเก็บ Day we should give thanks and play to the one, to the one Have I told ลูกแหบของ Rod Stewart คือเสน่ห์ด้วย เขามีลูกแหบ Have I told you lately lately that I love you Have I told you there's no one is above you You fill my heart with gladness Take away all my sadness
อ๋อ
Is my troubles that what to do Take away all my sadness Fill my life with gladness Is my troubles that what to do สมมุติว่าเขาเล่นนะ ดังนั้นการออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษต้องมาก่อน ครูก็จะบอกว่ากลับไปอ่านภาษาอังกฤษเหมือนอ่านเนื้อเพลงภาษาไทยนั่นแหละ
อืม
แล้วรูปปากเนี่ย life love อย่างเงี้ยมันเป็นเสียงที่ออกตามซี่ฟัน
Right love
ใช่
love
ตัว S ก็ต้อง
love
sadness
Sand
gladness ใช่ไหม
และ
ness ก็ต้องออกตัว S
ครูถ้าสมมติเป็นตัว L ต้องกระดกลิ้นอย่างนี้นะ love love
ไม่ตัว L ก็ต้อง love love
ถ้าเป็นตัว R ก็กระดกลิ้นอย่างนี้ใช่ไหม R
love R มันจะม้วนลิ้นเข้า ต้องไปฟังสำเนียงฝรั่งอะนะครูว่า เพราะว่าถ้าครูไปอยู่เมืองนอกสักประมาณ 3 ปีครูจะร้องเพลงคล่องฝรั่งคล่องมากกว่านี้ แต่ทุกๆวันนี้ที่ครูร้องเนี่ยครูก็พยายามจับสำเนียงให้แม่นที่สุดกับการออกเสียงด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยคำไม่ชัดกลายเป็นความหมายเนื้อเพลงเปลี่ยน เจ้าของภาษาเขาจะมองว่าเราผิดนึกออกไหมแต่จริงๆเขาไม่ได้กล่าวโทษอะไรหรอกเพราะเขารู้ว่าไม่ใช่ภาษาบ้านเรา คือถ้าร้องเพราะใกล้เคียงได้เขาก็มีความสุขเขาก็โอเค กับพวกต่างชาตินะ
อืม
เพราะว่าครูก็เคยร้องเพลงจีนให้คนจีนฟังแต่คนจีนก็ให้ทิปครู จริงๆครูก็ไม่ได้ร้องสำเนียงเป๊ะอยู่แล้ว
เออ
แต่ก็ใกล้เคียงมากที่สุดลองปาลองเหล่ามาเลยเท่าเท่าก็สวยวิ่งปักเยารูปปากแกเยอะมากเพลงจีนเผาจะเลี้ยวใส่ก้อนสีหวนโจโฮทูยับพินเสียวเหล่าเนี่ยมันจะใช้เหมือนใน
ฝึกคนไม่ได้
ลมที่อยู่ข้างๆกับพุงแก้มอะ ปั้นให้คำมันออกมาเป็นโววูวะอะไรอย่างเงี้ยเยอะแต่ละสำเนียงมันแตกต่างกัน
ครูแล้ว แนวเดอะทอยมันเรียกสมัยใหม่ใช่ไหมแนวเดอะทอยเขาร้อง
สมัยใหม่ <laughs> สมัยใหม่ซึ่งแบบ เพลงดาวป่ะสตาร์ป่ะเพลงสตาร์ป่ะที่ครูเคยฟังอ่ะ
มีเพลงจดหมาย
จดหมายยังไม่เคยฟัง
แล้ว หน้าหนาวที่แล้วหน้าหนาวที่แล้ว
อันนั้นเป็นสไตล์เขานะเป็นสไตล์เขา
แต่เดี๋ยวนี้ที่ลาวเขาชอบสไตล์แนวนี้มีเสียงหลบมาผสมนิดนิดหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้คนลาวเขานิยมร้องอย่างนี้ เราก็เลย
อ๋อเพลงของคนลาวก็คือทำมาก็จะเป็น feel แบบนี้ด้วยใช่ไหม
ได้คนเดี๋ยวนี้ตอนนี้คนลาวเขาก็ทำเพลงอย่างนี้
อืม อือหือ
เขาก็ทำเพลงแบบมีเสียงหลบมาผสม เขาไม่ได้ขึ้นเสียงจริงเยอะเท่าไหร่อะครูถ้าสมมติเสียงสูงเขาก็จะหลบเอาเลย
อืม อืม
แล้วก็ปรับแนวดนตรี
แต่หลบก็ต้องหลบเนียนเนาะเพราะถ้าหลบแบบ
ใช่
กึกกักเนี่ย มันจะทำให้สะดุด คนฟังอ่ะสะดุดอารมณ์ก็สะดุด มันไม่เพลินอ่ะ ก็ต้องฝึกนะเสียงหลบเนี่ยครูว่าใช้เวลาฝึกนานเหมือนกันนะกว่าที่คุณจะทำให้เสียงของคำนั้นมันเนียนอ่ะครูว่าก็ไม่ได้ง่าย
ครูจำเพลง
มันต้องเปิดร่องเสียงใหม่อะไรนะ
ที่สันติส่งไปให้ครูฟังกันของมากิสเทียเพลงไกล ตอนที่เรียนครั้งที่แล้วที่มันเรียนที่ร้องยากๆมากนะ
ร้องยังไงเนาะจำไม่ได้ละ
แสงที่เธอสัมพันธ์
อ๋อ
ส่งความคิดแล้วสูงๆอ่ะ
ครูก็บอกสันติเหมือนเดิมไปฝึกอ่านภาษาไทยก่อนอ่านเนื้อเพลงนั้นน่ะเป็นภาษาไทยก่อนเพราะว่า
อืม
คำที่ออกมาที่ครูได้ยินมันยังไม่ชัดไงพอสันติยังปั้นคำแต่ละคำออกจากปากให้ชัดไม่ได้เนี่ย คนฟังก็ไม่เชื่อก็ฟังแล้วคลุมเครือฟังแล้วรู้สึกไม่อิ่ม รู้แค่ว่าเมโลดี้มันติ้งหนองติ้งหนองติ้งหนองไปอย่างนั้นแต่ เนื้อมันไม่เคลียร์หูก็เลยความหมายมันก็เลยไม่ได้อารมณ์ของ ความรู้สึกของคนฟังไปด้วยอ่ะ
อืม
ต้องอ่านก่อนนะเอาเนื้อเพลงมาอ่านเป็นร้อยแก้วก่อน ต้องอ่านภาษาไทยให้ชัดก่อนนะเพราะว่าทุกๆวันสันติก็พูดภาษาประเทศสันติใช่ไหมล่ะมันก็เลย เหมือนตอนนี้สันติคุยกับครูเนี่ยครูก็รู้ว่าสันติพยายามที่จะพูดไทยให้ครูเข้าใจชัดมากขึ้น อย่างจะพูดคำว่าช้ำคือเราสันติก็เอาซ้ำคือเราอย่างเงี้ยนะหรอไหมซ้ำซ้ำคือเราอย่างเงี้ย
อืม ช้ำคือเรา
เออต้องช้ำ
ต้อง
เห็นไหม
ต้องไปหัดอ่านทีละประโยค
ใช
ช้ำไม่เคยรัก
่
ใช่ไหม ช้ำ ฉันไม่ฉันไม่เคยรัก ไม่เคยรู้อย่างนี้
เออฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ฉัน อ๋อ
เมื่อได้มีเธอเคียงข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันเห็นไหมฮะต้องชัดอย่างนี้เลย
โอ
เมื่ออ่านชัดถึงจะร้องชัดได้อ่ะ
โอเค
อืมอืมอืม
เดี๋ยวสันติจะลองครั้งหน้าจะลองเดี๋ยวเหลือแค่เสียงสูงต้นท่อนเนอะมันยังไม่แตะใช่ไหมเราพยายามแบบไม่ได้
ไม่แตะไม่แตะไม่แตะโน้ตต่ำก็ไม่ต่ำก็ไม่แตะสูงก็ไม่แตะ
ไม่ อืม
ต้องพีคให้ได้สูงก็ต้องพีคขึ้นให้ได้รับกับรู้โน้ตตัวเดียวกันฉันไม่เคยรับไม่เคยรู้เห็นไหมฮะตัวเดียวกัน
ยังไง ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ถูกไหมครู
รักใช่ไหมเนื้อเพลงมันบอกว่ารักใช่ไหมไม่ใช่รับใช่ไหมอ๋อรักก็ไก่นะ
ใช่ไหม รัก
อ๋อรักคือความรักนะ
รัก รัก อืม
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเธอเคียงข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน
ครูครับเหลือแค่แตะให้พยายามถ้าฝึกให้มันสูงขึ้นต้องพยายามทำยังไงครับครู
ก็ต้องไปฝึกไล่สเกลโน้ตอะ
ครับ ไล่สเกล
เพื่ อให้หูเราเนี่ยฟังเสียงพิณของเปียโนเนี่ย แม่นๆเสถียรแล้วก๊อปปี้ออกมาเป็นโน้ตตัวเดียวกันเสียงเดียวกันกับพิณเลย ต้องให้เสียงเรากับเสียงพิณของเปียโนเป็นเสียงเดียวกันเลย
ตอนร้องคุณพ่อเขาก็บอกว่า
อืม
เสียงเขาบางครั้งบางเพลงก็ร้องไม่ถึง
อืม
บางเพลงก็ร้องเพี้ยน ครับ
อืมเอาทีละเพลงทำทีละเพลง ถ้าทำพร้อมกันหลายๆเพลงมันจะไม่ได้ดีสักเพลงหนึ่งสันติเลือกมาถ้าจะเอาเพลงนี้จากนี้ไปจนนิรันดร์เนี่ยเอาเพลงนี้ก่อนเอาเพลงเดียวก่อนเพลงอื่นวางมันก่อนวางมันไว้
อ๋อ
วางมันไว้เฉยๆก่อน
แต่มันมีท่อนหนึ่งไม่แตะโน้ตนะครูท่อนสูงนี่แหละเหลือแค่ท่อนเดียวเราจะลองฝึกให้มันแตะ
ก็ เพลงอื่นที่ชอบวางไปก่อนเอาเพลงนี้ก่อนทำทีละเพลง
ครับ
โฟกัสทีละอย่างเพื่อเราอ่ะจะได้ให้พลังกับมัน ให้ความตั้งใจกับมัน ให้ความพิเศษกับมันเอาเต็มที่แกะทุกเม็ด แกะทุกเม็ดทุกรายละเอียดแม้กระทั่งเสียงหายใจท่อนไหนลากเสียงอะไรยังไง เชื่อมเสียงแบ่งคำ
อืม
ลูกเอื้อน Vibrato ตรงไหน แต่
โอ
ต้องอ่าน เนื้อเป็นภาษาไทยให้ชัดก่อน
โอเค
ข้อนี้ทำถ้าไม่ทำ ไม่ได้จะร้องกี่ครั้งก็ไม่ชัดถ้าไม่อ่านชัดก่อน
ถ้าเพลงลาวเอามาทำอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครู
ทำได้เลยค่ะ
อืม
ทุกเพลงเลยเพลงฝรั่งเพลงไทยเพลงลาวเพลง จีนเพลงอะไรก็ต้องทำแบบเดียวกัน วันนี้มีอะไรอยากจะฝากผู้ชมบ้างไหมฝากหน่อยฝากกับเพื่อนๆคนไทย
อ่า
หรือคนที่ดู
ฝากคนไทยแล้วขอให้สนุกกับการร้องเพลง
<laughs> แล้วยังไง
แล้วก็ มีความสุขกับมันแล้วก็ทำมันเรื่อยๆ ขอบคุณครับ
เออ
<laughs> มีแค่นี้พูดไทยไม่ค่อยชัดด้วย
<laughs> เออพูดภาษาลาวดีกว่าครูว่ามันได้เป็นเสน่ห์ของเราครูอยากฟัง
อ่าถ้าเป็นภาษาลาวนะ
เออเออเออ
ขอให้ทุกคนน่ะมีความสุขกับการร้องเพลงแล้วก็ตั้งใจ มีความสุขกับมัน และเฮ็ดมันไปเรื่อยๆให้มันเป็นความสุข
ครูมีความสุขขึ้นนะเวลาสันติคุยกับครูสันติจะมาคำแรกเลยครูจ๊ะเอ๋คิดถึงมาก
<laughs>
<laughs> ข้อความสันติจะมาคิดถึงครูมากตลอดเลยเพราะว่าโดนพ่อว่ามาพอมาเจอครูก็ค่อยดีขึ้นหน่อยใช่ไหมเออ
ครับ
ก็ขอให้มีความสุขกับการร้องเพลงเพลงมันคือชีวิตมันคือการปลดปล่อย
อืม เออ
บ่ต้องไปเครียดอย่างหลายแค่เว้าให้มันชัดคือคนไทยให้ได้
ใช่
แล้วก็สิร้องเพลงไทยได้คือคนไทย ครู confirm ลาวเหมือนลาวไหม
เหมือนมันเหมือนอีสานน่ะครูพูด
คล้ายๆเนาะเออเออ
คล้ายๆอีสานแต่ลาวมันจะอ่อนนิ่มกว่านี้แต่ครูร้องมันยังแข็งๆอยู่นะ
อืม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 
เพราะคนไทยเขาพูดลาวก็จะแข็งๆนิดนิดนิดหนึ่ง
อืมเหมือนคนลาวก็พูดไทยมันจะสำเนียงใครสำเนียงมันเพราะเราพูดมันทุกวันเนาะวันนี้หมดเวลา
ครับ ขอบคุณครับครู
สำหรับสันติขอบคุณมากๆที่วันนี้มา อยู่หน้าไมค์กับครูนะคะ ขออนุญาตวางสายเด้อ
ครับ โดยขอบใจ
<laughs> เข้าใจ วันนี้ได้ความรู้อะไรกันไปบ้างคะติดตามที่หน้าเพจให้ดีๆแล้วก็ให้กดติดดาวไว้ก็คือ See First กดติดดาวที่เพจครูไว้ See First ครูโพสอะไรปุ๊บมันจะขึ้นที่หน้าวอลคุณทันทีนะคะแล้วก็ทุกๆครั้งที่ ครูมาไลฟ์สดมันคือคุณค่าก็อยากจะให้ทุกคนได้ปลดล็อกแล้วก็มีความสุขกับการร้องเพลงจริงๆคืออย่างน้อยๆ คุณได้เทคนิคไปคุณเอาไปปรับปรุงแก้ไขคุณไปใช้มันแล้วคุณก็ขึ้นไปร้องบนเวทีจริงๆหรือไปสังสรรค์กับเพื่อน ที่ห้องคาราโอเกะส่วนตัวแต่ คุณจะได้รับคำชมและความสุขนั้นมันกลับมาหาคุณคุณก็จะคิดถึงครูว่าครูคนนี้ได้บอกเทคนิคอย่างนี้ไปครูก็ได้มีความสุขไปด้วยค่ะถึงแม้คุณจะไม่ได้กล่าวคำขอบคุณกับครูหรือมีเบอร์โทรมาบอกกับครูหรือจะส่ง inbox มาบอกครูแต่ สภาวะจิตที่คุณมีความสุขกับมันแล้วนึกถึงว่าครูคนนี้แหละที่เป็นคนให้เทคนิคมา ครูก็ได้เชื่อมโยงจิตอันดีนั้นกลับมาที่ครูด้วยเหมือนกันค่ะถ้าใครสนใจอยากจะลงทะเบียนเรียนคอร์สสอนร้องเพลง10 ชั่วโมงกับครูโทรมาหาครูสายตรงได้เลย 082-659-3949 ค่ะหรือ inbox มาคุยกับครูที่เพจได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขกับเพจครูจ๊ะเอ๋ร้องเพลงดี .com ใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับครูสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ www.ร้องเพลงดี.com พิมพ์คำว่าร้องเพลงดีเป็นภาษาไทยได้เลยไปที่ Google นะคะพิมพ์คำว่าร้องเพลงดี .com ก็ได้ค่ะก็จะเจอเว็บไซต์ของครูขอให้มีความสุขกับการร้องเพลงขอให้มีความสุขกับเทคนิคที่ครูมอบให้ขอให้ความรู้นี้ เชื่อมโยงกับความเข้าใจของคุณได้แล้วคุณก็เอามันไปใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จมีความสุขกับมันนะคะสวัสดีค่ะ